มีเรื่องราวนะครับเป็นนวัตกรรมอีกก้าวหนึ่งนะครับของผลิตภัณฑ์น้ำมังคุดนะครับของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Operation BIM นะครับซึ่งแน่นอนครับคนที่จะมาไขข้อข้องใจแล้วก็รายงานถึงความก้าวหน้านะครับของผลิตภัณฑ์น้ำมังคุดนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นต้องขอเรียนเชิญพบกับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีครับ สัวัส
บ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับคุณต้น
น้ำมังคุดเนี่ยถ้าว่าไปแล้วก็มีคุณานุประโยชน์อันมากมายก่ายกองอยู่แล้วอาจารย์ไปเจออะไรเพิ่มเติมคะ
ครับ ครับ ต้องก่อนที่จะไปพูดถึงสิ่งที่เราเจอเพิ่มเติม ซึ่งจะมีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยมะเร็ง
ค่ะ
ครับ
มากๆ ผมขอถือโอกาสย้อนกลับไปนะฮะเล่าความเป็นมาเป็นไปนิดหน่อย
อ่า ได้ครับ
เพราะว่าหลายๆท่านคงจะยังไม่ทราบหรอก
อืม
ว่าไอ้มังคุดที่มันโดดเด่นขึ้นมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ทั่วโลกเขาใช้ยกระดับคุณภาพชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทย
เดี๋ยวต้องย้ำอีกนิดด้วยนะน้ำมังคุดของเราเนี่ยทั้งโดดเด่นแล้วแตกต่างจากคนอื่นด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ เราทำวิจัยเรื่องนี้ตั้งแต่ 36 ปีที่แล้ว
ครับ
นะฮะ ก็เกือบเกินครึ่งหนึ่งของชีวิตของผมนะครับ
ก็เนี่ยที่อาจารย์ทำมาเนี่ยทำให้เราต้องคอยตอบคำถามจริงเหรอเนี่ยตลอดเวลา <laughs> ไปไหนมาไหนคนก็บอกอาจารย์น้ำมังคุดที่ทำอยู่ในการจริงเหรอจะ
จริงเหรอ
จริง
ต้องถามกันอย่างเงี้ยเยอะมากเลย
ครับ ครับ
ดีแล้วล่ะที่อาจารย์มาทบทวน
ครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีความสับสนแล้วก็ความไม่เข้าใจ
ครับ
ค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์น้ำมังคุดเนี่ยมันมีอยู่ทั่วโลก
อืม
แล้วก็มีคุณภาพที่แปลกแตกต่างกันออกไป
อืม
บางผลิตภัณฑ์ใช้แล้วก็อาจจะมีผลข้างเคียง
ครับ
ในระยะยาวได้ ซึ่งก็เป็นความห่วงของความกังวลของเราตลอดเวลานะครับ ผมก็อยากจะเริ่มว่าเราเริ่มทำงานวิจัยมังคุดตั้งแต่ 36 ปีที่แล้ว แล้วเราสกัดเปลือกมันออกมาจากคำบอกเล่าของชาวบ้าน แล้วก็ลุงเขียวพัชรินทร์นักการประโลงที่ทำความสะอาดห้องแลบผม
ฮะ
อืม
เปลือกมังคุดใช้ได้ผลนะฮะ ผลกับน้ำปูนใสทาแผลแผลหาย
ครับ
ต้มกับน้ำร้อนกินแก้ท้องร่วงครับเราก็เชื่อลุงเขียว
อันนี้ภูมิปัญญาโบราณ
แล้วก็เราก็มาสกัดนะครับแล้วก็สกัดได้สารชุดเนี้ยนะครับ
ครับ
จากเปลือกมังคุด เราก็เอาสารที่ดีออกมา แล้วก็ที่เหลือ ซึ่งก็เราก็ทิ้งไปนะครับ
อืม
สารชุดนี้เราก็มีการนำมาศึกษาพิษ แล้วก็ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา แล้วก็พบว่าตัวที่ปลอดภัยแล้วก็มีผลดีมาก ตัวหนึ่งก็คือเราตั้งชื่อว่า GM1 นะครับ
ฮะ
แล้วเราก็ทดสอบแล้วยืนยันว่ามันสามารถระงับการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้
อันนี้ของแก้
อืม
ครับ
แผลได้ก็เพราะเหตุนี้
ครับ แก้แผลได้ด้วยเหตุนี้
อืม
จริงๆแล้วประสิทธิภาพดีมากเท่ากับแวนโกไมซินทีเดียว
โอ้
ซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะราคาแพงขนาดนั้นกิโลละแสนกว่าบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันก็ต้านการอักเสบได้เป็น 3 เท่าของแอสไพริน
อืม
อันนี้แผลบวมแผลหนอง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็ความเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอนุมูลอิสระยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ครับ
อันนี้ความแก่แหละ
แต่เราครับโอเค เราก็ต้านอนุมูลอิสระได้ดี ตอนนั้นเปรียบเทียบกับวิตามิน E นะครับ
อืม
แล้วที่ตื่นเต้นตอนนั้นก็คือว่าเราเอา GM1 ละลายในสารละลาย น้ำนะครับแล้วหยดเข้าไปในเซลล์มะเร็งเซลล์มะเร็งตายเกลี้ยง
ครับ
นะด้วยประสิทธิภาพที่สูงมาก
อ๋อ
แต่ตอนนั้นเราก็ได้แต่มีความหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เอา GM1 นี่มาทำประโยชน์นะครับให้กับมนุษยชาตินะครับโอเค
ครับ
งานตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเอาคุณสมบัติเนี่ย ของ GM1 มาทำเป็นครีม แล้วก็รักษาที่แผลที่ติดเชื้อ
ฮะ
อ่า
ที่ดื้อต่อยาเพนิซิลลิน
เป็นยารักษาแผลติดเชื้อ
นะครับ ใช่ครับก็เป็นครีม
คือนอกจากบางคนดื้อเพนิซิลลินแล้วเพนิซิลลินเป็นยาที่คนแพ้เยอะมาก
มีคนแพ้
ใช่ครับ
เป็น
สูง
ใช่ครับ
คน
ครับ
แล้วก็ทาภายนอกก็ไม่หาย
แพ้เยอะมาก
กินภายในก็ไม่ได้
ก็ไม่หายเออ
ครับ โอเคเพราะฉะนั้น จากการทดสอบ ครีมที่เราทำนะครับ ก็พบว่า ประสิทธิภาพรักษาแผลที่ติดเชื้อ แล้วก็ดื้อต่อเพนิซิลลินสูงมากนะฮะสูงมากนะครับ
อืม
ก็เกิดความสนใจของสื่อมวลชนนะครับ เรา 7 ปี 8 ปีต่อมาสื่อมวลชนก็เริ่มรายงานความสำเร็จในงานวิจัยของเรา
ค่ะ
ก็เราอยู่ต่างจังหวัด ทำงานอยู่แต่ห้องแลบ
ครับ
นะพอได้งานออกมา เราก็พยายามอย่างยิ่งที่ให้สื่อมวลชนรับรู้ว่าโอเค เรามีการทำงานอย่างนี้นะ
อืม
แต่กว่าจะใช้เวลาก็ จนเขาสนใจก็ 7-8 ปีต่อมานะครับ
ครับ
ก็ทั้งหมดก็เริ่มจากท่านผู้นี้แหละครับศาสตราจารย์ดรสง่าสรรพศรีท่านเป็นนักเวชเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีขณะนั้น
อืม
ในขณะนั้น
ค่ะ
ท่านก็ไปที่มหาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็นำงานเนี้ยออกมาให้ข่าวนะครับ
นะฮะ
ก็เป็นเรื่องจากนั้นก็เริ่มมี การเสนอข่าวอย่างต่อเนื่อง
ครับ
เรื่อยๆนะ
นี่คือแผลหนองแผลบวม
ฮะ ครับ สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอท่านอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ คืองานของเราเนี่ยไม่ได้รอดสายตาของท่านรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีขณะนั้น
ค่ะ
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเป็นอุปนายกของมหาลัยสงขลานครินทร์
ค่ะ
แล้วโอกาสที่ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี เราก็เขียนจดหมายไปแสดงความยินดีกับท่าน
ค่ะ
ท่านก็ตอบมาจากสำนักนายก ซึ่งเป็นลักษณะธรรมดานะครับขอบคุณที่เราแสดง
ค่ะ
ความเอื้อไมตรี
ความ
แต่สิ่งที่ประทับใจเรามากๆ
อ่าฮะ
อาจารย์ดูข้างล่างนะครับ ท่านเขียนมาว่าการศึกษาเปลือกมังคุดของอาจารย์ไปถึงไหนแล้วแล้วก็ชื่อชวน
อ๋อ
อื
ประทับใจมากๆ
ม
ประทับใจมาก
แสดงว่ามีคนติดตาม
ท่านติดตาม
ๆครับ
ท่าน
อยู่
ท่านติดตามอยู่นะครับท่านติดตามอยู่ครับ
ติดตามอืม
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้กำลังใจกับเรา ทีนี้ต่อมาครับ ก็ในปี 1991 แบงกอกโพสต์ก็ให้ความสนใจในงานของเรา แล้วก็ไปเขียนเป็น article นะครับ เป็นบทความปริทัศน์หนึ่งหน้ากระดาษเต็มๆของแบงกอกโพสต์นะครับ
เป็นบทความ
แล้วก็เนี่ยครับ เป็นเขียนจั่วว่าลูกเป็ดขี้เหร่
อ่า
มีผลเชิงการแพทย์นะครับ แล้วก็เขียนลึกลงไปว่าเป็นงานที่เราทำมาได้สงขลานครินทร์แล้วก็เชียงใหม่ ผมเป็นผู้นำทีมวิจัยนะครับ แล้วก็มีนักวิจัยเข้ามาทำเยอะแยะมาก แล้วก็เขาสาธยายเกี่ยวกับคุณสมบัติของ GM1 ว่าคุณสมบัติ CA ที่เราพูดถึงมีอะไรบ้าง
ครับ
แต่ที่แปลกก็คือว่าเอกสารฉบับนี้ ถูกแปลงให้เป็นเอกสารประกอบการขาย น้ำมังคุดของบริษัทอเมริกันบริษัทหนึ่งนะครับ
อ้าวอืม
เขาเอาขวด4ขวดนี้แปะเข้าไป
ค่ะ
น้ำมังคุดที่ทำจากการบดมังคุดทั้งลูก
และ อ๋อ
นะเราบอกว่าเราสกัดGM1จากเปลือก
ว่า
วิธีการที่ได้ GM1 ให้มันแน่ใจที่สุดก็คือไงฮะบดมังคุดมันทั้งลูกเลย
อืม
แล้วก็ใส่น้ำมันก็ฝาดเนี่ย
อะฮะ อะฮะ
นะก็ใส่มะนาว
ก็กินยากกันสิเท่านั้น
ครับ ก็ใส่มะนาวเข้าไปก็เปรี้ยวแต่
อ๋อ
อ๋อปรุงรสไป
มันก็ยังไม่หวาน ก็เติมองุ่นเข้าไป
เออ
นะแล้วก็น้ำขวดเนี่ยฮะ
อืม
นะครับก็เขาขายอยู่2ปีนะครับ
ว่า
ได้รายได้ 40,000 ล้านบาท
อุ๊ยยา
1 billion US dollar ตอนนั้น1ดอลลาร์ขณะนั้นก็คือ40เหรียญนะครับ ก็จากการที่มันสามารถช่วยดูแลอาการผิดปกติทั้งหลายแหล่โดยเฉพาะยิ่งภูมิแพ้
ครับ
ภูมิต้านทานตัวเองนะครับ
อืม
แต่เขาไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดเขาบอกว่าเป็นเพราะ antioxidant นะฮะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อ่ะคือเขาอธิบายไม่ได้เพราะนั้นต้องหาคำอธิบายสักอย่างหนึ่ง
อืม อะฮะ ครับ
ก็ antioxidant ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ antioxidant คืออะไร
คืออะไร
ก็มาฟังแล้วก็ขลังดีนะครับ
ครับ
ก็ขายไปเรื่อยๆครับแต่ด้วยสรรพคุณที่มันมีอยู่ความสามารถในการแก้ไขอาการผิดปกติมันก็ทำให้ขายได้ 40,000 ล้านในเวลา2ปีนะครับเมืองไทยก็ทำบ้างครับนะฮะ
อืม
เราทำแล้วก็ขายดีอยู่ปี2ปีครับปัญหาเกิดแล้วนะครับก็ ก่อให้เกิดปัญหาผู้บริโภคนะครับแล้วอย.ในปี 2503 ก็ประกาศออกมาว่ามีการใช้น้ำมังคุด
อ่า
รักษาโรคข้อเข่านะครับแต่มันทำให้เกิดภาวะไตบกพร่องนะครับ
อืม
ตรงนี้เองอย.ก็บอกว่าให้ระมัดระวังนะครับว่ามันจะมีปัญหาในฐานะที่พวกเราเนี่ยปลุกเรื่องมังคุดขึ้นมา
ครับ
เราก็มีความกังวลตรงนั้นมันก็ส่วนหนึ่งความรับผิดชอบของเราคือ
อืม
ทำให้คนก็สนใจทำให้คนก็ไปใช้แต่เมื่อการใช้อย่างไม่ถูกต้องเกิดขึ้นจากการกินมังคุดทั้งลูก
เพราะของเราไม่ได้บดเปลือกเราสกัด
ครับ ใช่ครับ
ฮะ
นะเราก็มีความรับผิดชอบว่าเราคงต้องไปให้ข่าวนะครับเราก็เลย บอกแจ้งไปทางอย.ว่าไอ้การที่เขามาเตือนให้ผู้บริโภคเนี่ยถูกต้องแล้วแต่ขณะเดียวกันว่า
ครับ
ก็ให้น่าจะบอกด้วยว่าไม่ใช่น้ำมังคุดทุกชนิดมันจะมีปัญหา
คือต้อง
แต่
อืม
แยกแยะ
ใช่ครับน้ำมังคุดที่มีปัญหาก็เกิดขึ้นจากบดมังคุดทั้งลูกแล้วที่มีปัญหาก็คือเกิดขึ้นจากแทนนินที่อยู่ในเปลือก
ซึ่งเป็นสารอันหนึ่งอยู่ในเปลือก
ครับซึ่งอยู่ในเปลือกนะครับแล้วก็มีความเข้มข้นสูงด้วยแล้วใครก็ตามที่รู้เกี่ยวกับแทนนินก็จะพบว่า
อืม
ถ้ากินต่อเนื่องมันจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองและเป็นพิษต่อระบบทางเดินอาหาร
ค่ะ
ต่อตับต่อไตนะครับ
อืม อือฮึอือฮึ
แล้วก็ ถ้าหากเราหยดเข้าไปอยู่ใน สารเม็ดเลือดขาวของสารละลายเม็ดเลือดขาวเนี่ยเราก็จะพบว่าเม็ดเลือดขาวจะกระจุ่มเข้ามาเลย
ครับ
มันทำให้สารเม็ดเลือดขาวเกาะตัวเป็นก้อนเพราะแขนเม็ดเลือดขาวก็คือโปรตีน เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวก็คือสิ่งที่สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายภูมิต้านทานก็จะลดภูมิคุ้มกันก็จะลดนะครับแล้วนอกจากนี้ครับเขาก็มีการพบความสัมพันธ์ของผู้ที่รับประทานพืชที่มีปริมาณแทนนินสูงอยู่เป็นประจำนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะไม่ใช่เฉพาะในมังคุดนะคะ
ครับ ครับ
เช่นอะไรฮะอาจารย์เนี่ย
ถ้ามีแทนนิน
เช่นยาสมุนไพรหลายๆตัวนะครับถ้ากินอยู่ต่อเนื่องนะครับกินนานๆทีก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรแก้ท้องร่วง
อ๋อ ครับ อืม อ่าฮะ
นะครับแต่ถ้ากินต่อเนื่องมีปัญหาเลยครับก็จะมีโอกาสว่ามะเร็งที่หลอดอาหารก็จะเกิดขึ้นได้แล้วมะเร็งที่โพรงจมูกก็จะมีอันนี้อยู่ในอินเทอร์เน็ต
อืม อ๋อ
นะครับอยู่ในอินเทอร์เน็ตก็บังเอิญว่าในปี 07 ครับก็ชาวสวนก็ประสบปัญหาราคามังคุดตกต่ำ
ค่ะ
ก็มีการมากองอยู่ข้างถนนลักษณะนี้ฮะ
เอามาขว้างทิ้ง
อืม
ครับ3 กิโล 5 บาทอะไรเงี้ยนะ
อ่า
แล้วก็เอารถบดอะไรทำนองนี้ฮะเราก็มีความรู้สึกเราคงจะต้องไปช่วยเขานะครับเราก็เลยมีการทำงานร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะครับแล้วก็พัฒนาอาหารจากมังคุดเพื่อให้เป็นประเด็นเสริมสุขภาพแล้วเป็นสินค้าส่งออกในขณะเดียวกันก็ช่วยลดปัญหาชาวสวนด้วยตอนนั้นเราก็ไปซื้อมังคุดจำนวนมากเลยร่วมเซ็นสัญญากับผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะฮะ
ครับ ครับ
รับซื้อมังคุดที่สวนจากที่ชาวสวนมาขาย
อืม
ก็ยกราคาระดับราคาขึ้นมาทีที่10 บาทตอนนั้นคือ แทนจาก3 กิโล 5 บาทนะเราก็ช่วยชาวสวนตอนนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ครับ
เราก็ต้องมาทำน้ำมังคุดที่มันได้มาตรฐานถูกไหมครับ
อืม
คุณสมบัติแท้จริงของมันก็คือปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลก็คือ
ค่ะ
balancing immunity
ครับ
ค่ะ
เราก็เดินมาตั้งชื่อเป็น BIM ย่อมาจาก balancing immunity นี่แหละนะครับแล้วเราก็ต้องทำให้มีมาตรฐานและที่สำคัญก็คือว่ารสชาติต้องดีไม่มีการเติม
อ่า
อืม
น้ำตาลไม่มีการเติมสีไม่มีการเติมกลิ่นไม่มีสารกันบูดและเราไม่ใส่เปลือก
อืม
นะฮะไม่ใส่เปลือกเพราะฉะนั้นพอเราไม่ใส่เปลือก
อืม
ยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าเชื้อราที่อยู่ในเปลือกมันก็จะไม่มีนะครับ
ก็ไม่มีด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือไม่มีแทนนินจากเปลือกมากจนเป็นพิษต่อตับนะครับ
อืม
สิ่งที่เราใส่คืออะไรคือเนื้อและเมล็ดนะครับ
อืม
แล้วเราก็ทำให้มีรสชาติดีที่สำคัญก็คือว่าปรับให้มี ทุกครั้งของการผลิตมีมาตรฐานของสารที่ได้ประโยชน์ก็คือ GM1 ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับที่มันจะทำลายเซลล์มะเร็งโดยการทำลายผนังเซลล์นะครับเมื่อเจอกันกับมะเร็งนะครับขณะเดียวกันก็มีสาร
อืม
alpha hydroxy acid ตัวนี้นักวิทยาศาสตร์ก็จะพบว่าจะทราบว่าสารตัวนี้แหละมันจะมีคุณสมบัติไปจับกับธาตุเหล็กอิสระได้
อืม
และเหล็กอิสระเนี่ยคือสิ่งที่เซลล์มะเร็งจะใช้ ในการทำให้มันขยายตัวเจริญเติบโตอย่าง
เป็นอาหารมัน
เพราะฉะนั้น GM มันจะไปจับมันไว้
รวดเร็ว
เออ
เหมือนกับฮอร์โมนนะฮะ
ไปจับมันไม่ให้มันทำงาน
ก็ ไม่ใช่ทำงานก็เซลล์มะเร็งก็ใช้ไม่ได้เอาไปใช้ไม่ได้เพราะนั้นก็หยุดการเจริญเติบโตขณะเดียวกันครับก็มีในน้ำมังคุดของเราจะมีสาร
ครับ อืม
hydroxycitric acid สารตัวนี้จะไปจับกับเอนไซม์ที่เซลล์มะเร็งจะใช้ในการสังเคราะห์ไขมัน
ครับ
ซึ่งมันจำเป็นเพราะว่าสังเคราะห์ไขมันเนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งของเยื่อบุผนังเซลล์
อืม
เมื่อมันสร้างไม่ได้เซลล์มะเร็งก็เจริญเติบโตไม่ได้
อืม
และซ้ายสุดๆครับมีสารโพลีแซคคาไรด์ที่หยุดการแพร่ขยายของเซลล์มะเร็งได้
อืม
ปัจจุบันนี้โพลีแซคคาไรด์หลายๆคนคงทราบดี
อืม โอ้โฮเริ่มเป็นข่าวเยอะนะครับ
ครับ มันอยู่ในเห็ด
เออส่วนใหญ่อยู่ในเห็ด
เห็ดทั้งหลายแหละปัจจุบันนี้มีการโฆษณาใช่ไหมครับเห็ด
ครับ กินน้ำเห็ด 5อย่าง7อย่างก็ว่าไป
ครับ ครับ สาเหตุก็เพราะว่ามีโพลีแซคคาไรด์นี่แหละนะครับ
อืม
อืม
น้ำมังคุดของเราก็มีโพลีแซคคาไรด์อยู่
ซึ่งก็หาได้ง่ายกว่าด้วยนะ
ใช่แล้วก็อยู่ในปริมาณที่สูงด้วย
<chuckles> ครับ
แน่นอนเมื่อเราทำตรงนี้ก็เราก็ทำให้น้ำมังคุดบีมของเราเนี่ยจะมีปริมาณสารโพลีแซคคาไรด์สูงที่สุด
อืม
ในจำนวนผลิตภัณฑ์น้ำมังคุดที่จำหน่ายในโลกนี้
ครับ
เรามารู้ตอนหลังว่า GM1 ของเราเนี่ยมันปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้
อือฮึ
เราก็เกิดคณะนักวิจัย Operation BIM ขึ้นมา
ค่ะ
เพราะเราคิดว่าถ้าเราสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลได้ในตัวคนเราก็ดูแลสุขภาพได้ทุกรูปแบบนะครับได้ครบวงจรนะครับ
ครับ อืม
คณะนักวิจัยของเราซึ่ง ทำงานมาร่วมกันก็มารวมตัวกันอีกทีนะครับหลากหลายสาขาวิชานะครับแล้วเราก็ทำงานร่วมกับศาสตราจารย์ดร.วัชระกสิณฤกษ์
อืม
ซึ่งเป็นนักภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของแผ่นดินนะครับ
อืม
ครับ
ท่านเป็นผู้ได้รับรางวัลดีเด่นทางภูมิคุ้มกันวิทยา4 ปี 3 ปีซ้อนนะครับปัจจุบันเราแอปโก้เราแต่งตั้งให้ท่านเป็นศาสตราจารย์เกียรติยศ Asian Phytoceuticals นะฮะเป็น Chair Professor
อืม ครับ
นะครับ ต้องเรียนให้ทราบว่าอาจารย์วัชระไม่ได้เป็นทีมหนึ่งของเรานะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นหนึ่งในทีมของเราอาจารย์วัชระเป็นคล้ายๆเป็นองค์กรกลาง
อืม
ที่จะทดสอบผลิตภัณฑ์ของทุกแห่งเข้าไปท่านก็เพียงแต่ทดสอบว่า
ค่ะ
Operation ของเราผลิตภัณฑ์ของเรา มีความสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะแล้วเราเองเราต้องเป็นคนนำนั้น
ได้ผล อืม อือฮึ
มาพูดกันนะครับโอเคครับการทำงานตรงนี้นะฮะเราก็นำมาใช้นะฮะแล้วเราก็พบว่าน้ำที่เราทำขึ้นมาเนี่ยถ้าให้กินวันละซองนะเป็นเวลา 15 วัน
ค่ะ
แล้วเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมานะครับสีส้มคือสีน้ำ สีที่ของคนที่สีเลือดของคนที่ดื่มน้ำมังคุดของเราสีฟ้าดื่มน้ำเป็นตัวทดเปรียบเทียบนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วครับแล้วเราก็วัดเม็ดเลือดขาว
ปลอมๆ
TH1 TH2 TH17 Treg ซึ่งเม็ดเลือดขาวเหล่านี้ก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันที่เป็นเม็ดขาวที่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะพบว่ามีการเพิ่มขึ้นของ T regulator ไอตัวนี้ T regulator ชื่อมันบอกนะฮะคือตัวควบคุมไม่ให้ TH1 TH2 TH17 มีมากเกินไป
ค่ะ
กรณีที่มันมากเกินไปมันก็จะเกิดโจมตีตัวเองจะเกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองเพราะฉะนั้น
อืม
T regulator จะควบคุมไม่ให้มันมีกรณีนั้นเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะดูแล อาการแพ้ภูมิตัวเองได้ทุกชนิดเรามี TH1 TH2 ตรงเนี้ย TH1 มันเด่นกว่า TH2 นักภูมิคุ้มกันวิทยาก็จะบอกว่าโอเคนี่คือความสามารถในการต้านทานเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและเซลล์มะเร็งแหละ
ครับ อือฮึ
นี่คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เกิดตรงนั้นแล้วเราก็พบอีกว่าไอตัว interleukin 9เนี่ยที่เราบอกส่วนหนึ่งครั้งหนึ่งเคยเข้าใจว่ามาจาก T regulator
อันเนี้ยตัวใหม่นะ
อ่า
นี่คือตัวใหม่ครับ
อ่า
จริงๆมันมีอยู่ตลอดเวลาในกราฟของเราเพียงแต่เรามองข้ามไป
อือฮึ
ตลอดเวลาเลยนึกว่ามันมาจาก T regulator
ครับ
จนกระทั่งปี 2012 นะครับ เราก็พบว่า T regulator ไอ้ TH9 เนี่ย มันจะเป็นตัวที่เพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ด้วย
ค่าเก่งกว่า
ค่ะครับเพราะฉะนั้นนี่คืองานวิจัยที่เขามีการพิมพ์เผยแพร่ในปี 2012 นะครับ
อืม
TH9 cell promotes anti-tumor immune response in vivo หมายถึงว่าในสัตว์ทดลองเลยนะฮะใน
ครับ
อืม
สัตว์ที่มีชีวิตเนี่ย TH19 เนี่ยมันเพิ่มความสามารถในการครับ TH9 โทษครับ
TH9 อ่า อ่าฮะ
เพิ่มความสามารถในการต่อต้านมะเร็งได้แน่นอนครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ของต่างชาติเนี่ยเขาศึกษาเรื่องนี้อยู่แล้ว
เขาศึกษาเรื่องนี้อยู่แล้วในน้ำมังคุด
แต่เราอ่ะมีของเราอยู่แล้ว อ่า
จากการดื่มน้ำมังคุดแล้วก็จะบอกว่านี่ก็อีกครั้งหนึ่งที่เราประกาศออกไปว่าน้ำมังคุดของเรามีความสามารถในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งก็เพราะมี
นั่นแหละ
TH9 สร้างขึ้นมาในร่างกาย
เออ แสดงว่าเขาเอาของเราไปศึกษานะ
<laughs> ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเจียมตัวนี้ตัวเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อยเราเอาข้อมูลของเขามาใช้ <laughs> ครับมันเป็นสิ่งบังเอิญนะครับว่าโอเคเรามีอยู่แล้วแหละตลอดเวลา5 ปี
อืม
ก็แปลว่า CD4 ก็จะเพิ่มขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ CD4 จากหนึ่งใน
อืม
CD4 ตรงนั้นก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ทีนี้ ก็ จากการที่มันมี T regulator เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับอาการเหล่านี้ครับเยอะแยะเลยนะฮะภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองกระดูกพรุนโรคช่องปากตับอักเสบไทรอยด์เป็นพิษเอยหอบหืดเอยสะเก็ดเงินเอย
ฮะ
ถึงบอกว่าทำไมเป็นสารพัดโรคเนี่ยนะ
นะฮะ มดลูกอักเสบไขมันอุดตันเส้นเลือดนอนหลับไม่ปกตินะครับผื่นคันตามผิวหนังปลอดประสาทพวกนี้เกิดขึ้นเนื่องจากต้นตอของการแพ้ภูมิตัวเองทั้งนั้น
อืม
นะครับเมื่อเรามี T regulator เพิ่มขึ้นก็ดูแลตรงนั้นแล้วก็ขณะนี้สำหรับมะเร็งเราก็บอกว่าก็เป็นเพราะว่า TH1 เด่นกว่า TH2
ครับ
และก็เป็นเพราะว่ามี TH9 เพิ่มมากขึ้น
อืม
คือพูดง่ายๆนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำการทดลองทำงานวิจัยเนี่ยเขาเริ่มจะได้ข้อมูลจากผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมาสนับสนุนเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ใช่ครับก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมคุณต้นนะฮะอาจารย์ว่า
ๆครับ
คณะนักวิจัย Operation BIM ซึ่งทำดูแลการผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะ
อืม
จะมีข้อมูลเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับประสิทธิภาพของน้ำมังคุดมากที่สุด ผมอยากจะบอกว่ามากที่สุดในโลก
ในโลกในโลกนะ
นะเพราะเรื่องมังคุดเนี่ยเรารู้จริง เรา
อืม
30 กว่าปีนี่มันก็น่าจะรู้จริงนะครับ
รู้ลึก เรารู้สุด แล้วไม่ใช่ตัวผมคนเดียวนะอาจารย์เป็นทั้งทีม
ทั้งคณะ
อ
ทั้งคณะ
ทั้งทีม
าทั้งคณะ
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นหรอก แต่เราใช้เวลาความขยัน
เราทำมาเยอะกว่าคนอื่น
ครับนะครับแล้วก็
ก็ต้องบอกว่าเรามีผลไม้ที่ดีประจำชาติเราอยู่อะ
ครับ แล้วเราก็มีทีมที่ดีนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็มีนัก ภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของแผ่นดินมาช่วยนะครับ
อืม
ตรงนี้ครับก็ อยากจะบอกว่า ขณะนี้ปัจจุบันนี้น้ำมังคุด ของเราเราเข้าใจแล้วล่ะทำไมคนดื่มน้ำมังคุดอย่างเดียว ก็ทำให้ก้อนเนื้อของเขาซึ่งจะมาจากมะเร็งเนี่ย3 ปี 4 ปีก้อนมันเท่าเดิมอะ
อา
นะฮะแล้วเขาก็ยังมีคุณภาพชีวิตอยู่ดีอยู่ตลอดเว้ลา
คืออยู่ได อา
ซึ่งตอน
มันช่วยระงับการเจริญเติบโตนะครับ
ครับตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว
ครับ
จนกระทั่ง 3 เดือนที่แล้วผมยังเอ๊ะมันทำได้อย่างไร
อื
นะฮะแต่ว่าตอนนี้เข้าใจแล้วมี
ม
TH9 นี่เอง
คนที่เหมาะที่จะดื่มน้ำมังคุด
ตั้งแต่เด็กจนกระทั่งถึงผู้เฒ่า
<laughs> ทุกเพศทุกวัยว่าอย่างงั้น
ทุกเพศทุกวัย
ก็ในเมื่อมันไม่ใช่เป็นยารักษาอะไรแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราสมดุล
ครับ
ครับ
และไม่ว่าใครทั้งนั้นต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีนั้นต้องมีภูมิคุ้มกันในร่างกายที่สมดุลเพราะอย่างที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยบางตัวเนี่ยมันก็ไปจับไอ้ตัวที่มันกำลังจะทำร้ายร่างกายเราบางตัวมันก็ไปฆ่าไอ้ตัวที่กำลังจะทำร้ายร่างกายเราเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ทำร้ายร่างกายเราเนี่ยมันตายไปซะหรือมันไม่โตอีกแล้วเราถึงได้มีคุณภาพชีวิตดีใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ใช่ครับใช่ครับแต่ยกเว้นผู้ป่วย
อาจารย์ครับ
ครับ
กลุ่มหนึ่งคือเบาหวาน
อ๋อ
เพราะว่าในน้ำมังคุดของเราจะมีน้ำตาลฟรุกโทสครับซึ่งถ้ามีน้ำตาลทานอยู่เป็นประจำน้ำตาลอาจจะเพิ่มได้
กลุ่มเบาหวาน อาจจะมีน้ำตาล คือเป็นน้ำตาลตามธรรมชาตินะครับเราไม่ได้มีการปรุงแต่งเพิ่ม
ครับ ไม่ได้ใส่น้ำตาลเข้าไปครับแต่มันหวานมากหวานมากเราไม่ได้ใส่เข้าไปก็จริงแต่ถ้าดื่มเป็นประจำวันละ300
อืม อืม
ml ตามที่เราแนะนำให้ผู้ป่วยหรือผู้มีปัญหาเนี่ย
ครับ อะฮะ
ดื่มเนี่ยมันก็จะมีปัญหาด้วยจากตรงนี้เราก็เลยไปทำแคปซูลที่สำหรับผู้ป่วยเบาหวานโดยที่ไม่ต้องกินน้ำมังคุด
อือฮึ ครับ
นะครับตรงนี้ทำไป
ก็จะได้ไม่ต้องกลัวเรื่องของระดับน้ำตาล
ครับ ทีนี้ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ น้ำมังคุดได้มีผู้บริโภคที่เป็นมะเร็งนำไปใช้
ครับ
นะฮะแล้วเราบอกว่าโอเคมันอาจจะได้ผลระดับหนึ่ง แต่เพื่อให้ได้ผลจริงๆเรามีแคปซูลที่เราพัฒนาต่อจาก
อืม
GM1 ของเรานะ
อะฮะ
เราได้มีการเข้าไปเสริมกับงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
คือทำให้สะดวกขึ้น
ทำให้สะดวกขึ้นแล้วก็ครับแล้วก็ไปออกฤทธิ์อีกลักษณะหนึ่ง
ทานง่ายขึ้น อะฮะ
คือไม่เพียงแต่ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งเมื่อสัมผัส ตอนนี้เข้าไปสร้างเม็ดเลือดขาวเท่านั้นเลยนะฮะ
อืม
คือเรามี interleukin 9 TH9 ทำตรงนั้นในน้ำมังคุดนะฮะในแคปซูลของเราจะมีอย่างนี้ครับเราให้คนเนี่ยเราให้
ครับ
คนผู้บริโภคนะครับ ดื่มใช้แคปซูลของเรา 4 แคปซูลต่อวันเป็นเวลา 15 วัน
ค่ะ
แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับ แล้วเราก็พบกราฟนี้นะครับ สีเขียวคือสีแทนเลือดของคนที่กินน้ำกินแคปซูลของเรา
กินแคปซูลสีเขียว
นะครับ สีเหลืองคือกินแป้งแคปซูลแป้งแล้วก็เปรียบเทียบ
ค่ะ
เราก็จะวัดพบว่าไอ้กลุ่ม TH1 ซึ่งหลั่งสารกลุ่มนี้ออกมาเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเราวัด TH1 ตรงๆไม่ได้ TH2 ตรงๆไม่ได้
อืม
แต่วัดจากสิ่งที่มันหลั่งออกมา แล้วเราก็ประมวลกลับว่ามันมีการเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไร
ค่ะ
เราจะเห็นว่าสีเขียวนั้นเพิ่มนะฮะในกลุ่ม TH1
ครับ
เพราะฉะนั้น TH1 เพิ่ม TH17 โอ้เพิ่มเยอะเลย
กระโดดเลยนะ
5 เท่านะครับ
อืม
แล้วก็ TH9 นะครับก็เพิ่มชัดเจน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแคปซูลของเรามีเม็ดเลือดขาว 4 T helper 3 ตัวทีเดียว
อืม อือฮึ
TH1 TH17 TH9
ครับ
นะครับ ต่างก็เพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง เมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อเรานำมา ใช้ควบกับน้ำมังคุดนะฮะ ผู้ป่วยมะเร็งที่คุณพ้นได้สัมภาษณ์อาจารย์ได้สัมภาษณ์ก็เลยพบว่า
อืม
ก็มีการเพิ่ม ชีวิต ให้กับเวลาที่เขามีอยู่นะคุณภาพชีวิตนะครับ
ครับ
แล้วก็เพิ่มเวลาให้กับชีวิต แล้วก็เนรมิตชีวิตใหม่